ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอในหัวข้อ 10 วัตถุมงคล เสริมโชคลาภ ร่ำรวยไม่ทันตั้งตัว สายมูไม่ควรพลาด ท่านผู้ฟังคะ เรื่องที่จะนำมาเล่าในวันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ความเชื่อของคนไทยเปลี่ยนไปตามยุคสมัยและกาลเวลา เช่น ความเชื่อเรื่องผีสาง ความเชื่อเรื่องปีชง แต่ความเชื่อด้านศาสนาและวัตถุมงคลยังคงถูกสืบทอดต่อกันมา ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน จากรุ่นลูกสู่รุ่นหลาน ทุกวันนี้คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่า วัตถุมงคลในประเทศไทยมีความหลากหลาย และมีพุทธคุณแตกต่างกันไปในแต่ละด้าน เช่น การเงิน การค้าขาย การเรียน ความรัก การเสี่ยงโชค และอื่นๆ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ วันนี้เรามีเรื่องราว วัตถุมงคล เสริมโชคลาภมานำเสนอ เหมาะสำหรับคนที่ทำงาน ค้าขาย หรือมีธุรกิจส่วนตัว มารับฟังกันค่ะ 1. แม่นางกวัก รูปปั้นนางกวัก เป็นวัตถุมงคลยอดฮิตที่สำหรับคนค้าขาย ที่มักซื้อหรือเช่าไปบูชาในร้านของตนเอง ด้วยความเชื่อที่ว่า นางกวักจะช่วยกวักเงิน กวักทอง กวักโชคลาภ และกวักสิ่งดีๆเข้ามา ทำให้ธุรกิจมีความเจริญก้าวหน้า ค้าขายร่ำรวย เสริมความปังให้กับธุรกิจ ส่วนมาก รูปปั้นนางกวักจะตั้งอยู่บนหิ้ง หรือวางไว้ทางด้านขวามือ แต่คุณควรระมัดระวังว่า หากบนหิ้งพระมีพระพุทธรูป ควรตั้งแม่นางกวักให้ต่ำกว่าเสมอ 2. พระยาครุฑ ครุฑจัดว่าเป็นพญาแห่งนก และถือว่าเป็นหนึ่งในเทพตรีมูรติอีกด้วย มีสติปัญญาเฉียบแหลม และมีพละกำลังมาก การบูชาเหรียญพระยาครุฑเป็นวัตถุมงคลที่โด่งดังมากๆ ผู้คนส่วนใหญ่อยากจะบูชา โดยมีความเชื่อว่า องค์พระยาครุฑจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย สิ่งไม่ดีออกไป แถมยังช่วยเสริมอำนาจบารมี และโชคลาภของผู้บูชา สำหรับใครที่อยากเช่าพระยาครุฑให้เช่าที่วัดโพธิ์ทองในกรุงเทพ เพราะเป็นวัดที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ผู้คนส่วนมากมักเช่าเป็นจี้พระยาครุฑเพื่อคล้องติดตัว 3. เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโก วัดตะโกตั้งอยู่เลขที่ 31 หมู่ 2 ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา หลวงพ่อรวยหรือพระมงคลสิทธาจารย์ เป็นเหรียญที่หายาก ด้านหน้าของเหรียญมีลักษณะคล้ายหลวงพ่อรวย มีความเชื่อมากมายเกี่ยวกับการบูชาเหรียญนี้ บ้างเชื่อว่าช่วยในเรื่องเมตตามหานิยม ลูกค้ารัก ลูกค้าหลง บ้างก็เชื่อว่าบูชาแล้วจะเกิดความมั่งคั่ง ร่ำรวย งานเข้าไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่สายมูไม่ควรพลาด 4. พระปิดตา พระปิดตามี3แบบ คือ พระปิดตานั่งยอง พระปิดตานั่งขัดสมาธิ และพระปิดตามหาอุด ลักษณะที่เป็นจุดเด่นของพระปิดตา คือ ปิดตา ปิดหู ปิดปาก และปิดใจ ให้รอดพ้นและปราศจากกิเลสต่างๆ ที่เข้ามาครอบงำในจิตใจ มีหลากหลายวัดที่โด่งดัง อาทิ วัดเครือวัน พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ พระปิดตาหลวงปู่ทิม และอื่นๆที่สายมูและคนชอบวัตถุมงคลไม่ควรพลาด ความเชื่อเกี่ยวกับพระปิดตาคือ ช่วยในเรื่องอยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาดปลอดภัย รุ่งเรืองด้านโชคลาภและการค้าขาย 5. ท้าวเวสสุวรรณ องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบารมีสูง หลายคนเชื่อว่าถ้าได้บูชาท้าวเวสสุวรรณจะทำให้ร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจและการค้าขาย จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมแม่ค้าหลายๆคนจึงบูชาท้าวเวสสุวรรณไว้ที่บ้านหรือร้านค้า เป็นหนึ่งวัตถุมงคลที่เพิ่มความปังให้แก่ชีวิต หากไหว้และบูชาถูกวิธีอย่างสม่ำเสมอ มีหลายวัดที่มีรูปปั้นและดวงจิตขององค์ท้าวเวสสุวรรณสถิตอยู่ เช่น วัดชัยสิทธาวาส วัดสุทัศน์ วัดจุฬามณี และอื่นๆ 6. ไอ้ไข่ ไอ้ไข่วัดเจดีย์โด่งดังมากในหมู่ของพ่อค้า แม่ค้า ทำให้หลายๆคนให้ความสนใจที่อยากนำมาบูชาไว้ที่บ้าน หรือร้านค้าของตัวเอง ไอ้ไข่เหมาะมากๆสำหรับใครที่ชอบเรื่องการเสี่ยงโชค เช่น การเล่นหวย โดยลักษณะของไอ้ไข่ คือ มัดจุก และยืนพนมมือ วัตถุมงคลมีหลายรุ่นให้ได้เลือกสรร โดยมีราคาที่แตกต่างกันไปตามวัสดุที่ใช้ผลิต นิยมบูชาไว้บนหิ้งพระ แต่จำเป็นต้องต่ำกว่าพระพุทธรูปเสมอ และไม่ควรคล้องพวงมาลัยที่องค์ไอ้ไข่ 7. องค์พระยานาคราช ความเชื่อเรื่องขององค์พระยานาคราชมีแพร่หลายในปัจจุบัน หลายคนเชื่อว่าถ้าได้บูชาวัตถุมงคลอย่างพญานาค จะช่วยให้กิจการค้าขายรุ่งเรืองไม่ติดขัด แถมยังมีอานุภาพช่วยเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย ขจัดภัยอันตรายต่างๆ ออกจากผู้ที่บูชาและนับถือ วัดที่โด่งดังที่คนมักเดินทางไปไหว้ คือวัดมณีวงศ์ วัดสิริสุทโธ และถ้ำนาคา และอื่นๆ ผู้ใดที่พกวัตถุมงคลชนิดนี้ติดตัว เชื่อกันว่าท่านองค์พญานาคราชจะช่วยดลบันดาลให้เกิดความสำเร็จสมความปรารถนา 8. หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ ตำนานเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดมีอยู่ยาวนานกว่า 400 ปี โดยมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป เช่น หลวงพ่อทวด ประวัติของปู่ทวดคือ เป็นนักศึกษาธรรมะชั้นสูง และได้มีการออกธุดงค์ไปตามที่ต่างๆ เพื่อเผยแพร่ธรรมะ จึงทำให้หลวงปู่ทวดเป็นที่รู้จักและถูกเล่าขานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีเรื่องเล่าและปาฏิหาริย์มากมายเกี่ยวกับหลวงปู่ทวด เช่น เหยียบน้ำทะเลจืด เป็นต้น วัดช้างให้ตั้งอยู่ที่จังหวัดปัตตานีในประเทศไทย เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีชื่อเสียงและผู้คนให้ความสนใจ ในการเดินทางไปกราบไหว้หลวงพ่อทวด รวมถึงเช่าวัตถุมงคลติดตัวไว้ 9. สาลิกาลิ้นทอง สาลิกาเป็นหนึ่งในนกที่อาศัยอยู่ในป่า มีลักษณะเฉพาะตัว คือมีปากสีแดง มีตัวสีเขียว และมีเสียงที่ไพเราะมาก ใครที่ได้ยินเสียงขันของสาลิกา ก็จะพากันหลงไหล จึงนำมาสู่ความเชื่อที่ว่า ใครที่เช่าวัตถุมงคลอย่างสาลิกาลิ้นทอง จะเจรจาค้าขายรุ่งเรือง ไม่ติดขัด ลูกค้าหลง ลูกค้ารัก ผู้ที่บูชาต้องมีวินัยและสัจจะ เพราะจะต้องห้ามว่าบุพการี ผู้มีพระคุณ รวมถึงครูบาอาจารย์ เพราะอาจจะทำให้พุทธคุณของสาลิกาลิ้นทองเสื่อมลงได้ 10. พระศรีวลี พระศรีวลีเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่ผู้บูชาหลายๆคนเชื่อว่าจะทำให้การค้าขายรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา ไม่ขาดสาย เจริญด้วยทรัพย์สินเงินทอง ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข มีคนรักใคร่ และให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ถือเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภที่มักบูชาไว้บนหิ้งพระ มีหลายวัดในประเทศไทยที่เปิดให้บูชาพระศิวลี เช่น วัดใหญ่ชัยมงคล วัดเทพากร วัดสระเกศ และอื่นๆ ค่ะ นี่ก็คือวัตถุมงคลที่สายมูทุกคนไม่ควรพลาด เพราะนอกจากจะทำให้คุณร่ำรวย กิจการค้าขายเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จแล้ว ยังทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และนี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ฟังค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ และขอขอบคุณแหล่งที่มาและข้อมูลดีๆ ที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆ มา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านทำมาบังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข มีโชค มีลาภ ร่ำรวยเงินทอง กิจการค้าขายเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จในชีวิต คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ